ครับก็กราบสวัสดีท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้ เผยแผ่บารมีหลวงปู่ผางด้วยกันนะครับ ผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ <coughs> วิธีดูนะครับ เหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับ ปีพ.ศ. 2512 วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ เหรียญรุ่นนี้เรียกว่า นะครับ เหรียญ บล็อกสราหน้าตรงเล็กนะครับ ผมเคยทำแล้วนะครับคลิปหนึ่ง แต่เหรียญนี้จะแปลกและพิเศษกว่าเหรียญนั้นนะครับ เหรียญนั้นจะเป็นบล็อกสราหน้าตรงเล็กนะครับ ปากขีด แต่เหรียญนี้ปากไม่ขีดนะครับ ปากไม่ขีดดูกันตรงไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ ชี้จุดให้ดูนะครับ เหรียญบล็อกสราหน้าตรงเล็กเนี่ย <coughs> นะครับ จะมีด้วยกัน ถ้าแยกนะครับก็แยกพิมพ์นะครับ ก็บล็อกเดียวกันนั่นแหละครับ คือปากขีดกับปากไม่ขีดเหมือนบล็อกสเลคงเคมีคอติ่งกับคอไม่ติ่งนะครับ ลักษณะเดียวกัน นะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ เพราะว่า <coughs> เหรียญนี้นะครับ ปากไม่ขีดเนี่ยเป็นเหรียญที่ปั๊มแรกๆนะครับ <coughs> ปั๊มแรกๆก่อนปากขีด ปั๊มไปปั๊มมาบล็อกแตกนะครับ พอบล็อกแตกก็ปากนะครับ ก็มีเส้นแตกเป็นเลปากขีดนะครับ เหรียญนี้ปั๊มแรกๆเลยนะครับ <coughs> ปากไม่ขีดนะครับ การดูเหรียญก็เริ่มต้นเบสิกก็คือนะครับ พี่น้องจับเหรียญขึ้นมานะครับ ดูนะครับ ดูหน้าตาหลวงปู่นะครับ ดูหน้าตานะครับ ดูหน้าตาดูผิวนะครับ หน้าตาไม่เพี้ยนผิวตึงนะครับ อันนี้คือเบสิกนะครับ นี่คือด้านหน้า <coughs> พลิกมาด้านหลังนะครับ นะครับผิว <coughs> ตึงนะครับ ผิวตึง ผิวไม่บวม นะครับ ทุกวันนี้เหรียญเก๊ก็ทำได้แล้วพี่น้องผิวแบบว่าผิวตึงนะครับ แต่มีจุดที่ทำไม่ได้ก็คือจะมีขอบตัด นะครับ การเจาะหูห่วงมีขอบตัดนั่นแหละครับ แต่บางจุด <coughs> นะครับ เส้นสายเนี่ยทำเกือบเหมือนทำได้แต่เกือบเหมือนนะพี่น้อง อ่ะวันนี้ผมจะเริ่มเลย นี่คือบล็อกสราหน้าตรงเล็ก เหรียญนี้ปากไม่ขีดนะครับ อ่ะเหรียญนี้คือเจาะจงเลยปากไม่ขีดนะครับ เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรก <coughs> นะครับ ดูหน้าตาก่อนเลย หยิบเหรียญขึ้นมา หน้าตรงเล็กทำไมเรียกหน้าตรงเล็กนะครับ หน้าหลวงปู่จะตรงนะครับ เรียวเล็กนะครับนี่ครับ ตรงเรียวเล็กเม็ดตาติดชัดนะครับ เม็ดตา ติดนะครับ คมชัดลึกหน้าตาคมชัดนะครับ หน้าเรียวเล็กนะครับ จึงเรียกว่าหน้าตรงเล็กเห็นไหมครับ ปากไม่ขีดนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นพิมพ์ ปากไม่ขีดนะครับนี่ครับหน้าตาคมชัดเม็ดตาลึกนะครับ เม็ดตาด้านขวาหลวงปู่นะครับ จะสูงกว่าด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เม็ดจะใหญ่กว่าด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดจะใหญ่กว่าด้านซ้าย นะครับ ปากไม่ขีดนะครับ แล้วก็ <coughs> อีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณนะครับ บริเวณตรงข้าง คำว่าผางนะครับ ตรงข้างงองูนะครับผิวช่วงนี้นะครับ ผิวบริเวณนี้นะครับ ผิวบริเวณนี้จะเป็นขึ้นๆนะครับนี่ครับจะเป็นขึ้นๆเนี่ย ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ทุกวันนี้เหรียญเก๊ก็ทำได้ อันนี้คือเบสิกการดูนะครับ <coughs> แต่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้ งองูนี้หัวนี้จะเป็นหมุดเลยนะครับ หัวกับหางงองูจะเป็นหมุดนะครับ หน้าตรงเล็กจะเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญหน้าตรงใหญ่จะไม่เป็นนะครับ เห็นไหม นะครับ เหมือนเข็มหมุดนะครับ หัวงองูกับหางงองูนะครับ <coughs> นี่ครับ แล้วก็นะครับพื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญซ้ายขวา เส้นจะคมมากนะครับ เหรียญหน้าตรงเล็กเส้นจะคมมาก เส้นสายฝนครับ จะคมมากครับ เอียง เส้นจะคม นี่ครับ แต่ผมมีภาพสตูให้ชมครับ เส้นจะคมซ้ายขวาเลย ผิวตึง แล้วก็จอจานหัวนี่เหมือนเข็มหมุดนะครับ หัวจอจาน แล้วก็ตรง <coughs> สระอีนะครับ ด้านหลังครับ สระอีเนี่ยปลายเนี่ย ตรงนี้นะครับ จะตัดตรง จะเป็นขีดนะครับ จะเป็นขีดตรง นะครับ ดูเส้นนะครับ เส้นกระจายเลย นี่ครับ ตัดตรงตรงขีดนะครับ เส้นคมซ้ายขวา เส้นกระจายครับ <coughs> ผิวตึง นะครับ แล้วก็ลอลิงนะครับลอลิงเนี่ยหัวจะเป็นหมุดแล้วก็จะเหมือนจะมีเส้นแตกตรง มุมนะครับ คล้ายๆสอเสือตรงนี้นะครับนี่ครับลอลิงนะครับ <coughs> สระอานะครับคำว่าอุดมคงคาคีรีเขตนี้สระอาติดชัดเลย นะครับนี่ครับสระอาติดชัด นะครับ เส้นเสี้ยนกระจายเลยพี่น้องนะครับ พื้นเนี่ยเห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนนะครับ กระจายเลย นี่แล้วก็ขอขวดนะครับ นะหัวจะยื่นเป็นเข็มหมุดยื่นยาวออกมา จะยาวพิเศษเลยนะครับ จะยาวกว่าบล็อกอื่นเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่จุดหนึ่งคือสลาหน้าตรงเล็กนะครับ ริ้วจีวรนะครับ ผิวตึงนะครับ หน้าเรียวเล็กนะครับ ปากไม่ขีด นี่คือบล็อกสลาหน้าตรงเล็กปากไม่ขีดนะครับ นี่คือด้านหน้า <coughs> นะครับ ด้านหน้าจำง่ายๆเลย จำง่ายๆคือหนึ่งนะครับสระอินะครับ หางสระอิตรงนี้จะไม่แหลมนะครับ จะไม่แหลมจะเป็น ขีดนะครับ ตัดตรงนะครับ จอจานจะหัวจะเป็นหมุดนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ระหว่างบริเวณงองูตรงนี้นะครับ ผิวจะเป็นคลื่นๆนะครับ ไม่เรียบตรงนี้นะครับ หน้าตรงเล็ก แล้วก็งองูนะครับ หัวจะเป็นหมุด แล้วก็หางก็เป็นหมุดนะครับ นี่แล้วก็สระอานะครับ สระอาจะเห็นได้ชัดเลยนี่ครับบล็อกสระอา คงคาเห็นไหมครับสระอาเนี่ยหัวจะเป็นหมุดเหมือนกัน นะครับเส้นเสี้ยนกระจายเลย เส้นเสี้ยนวิ่ง นะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือนะ เหรียญนี้เป็นบล็อกสลาหน้าตรงเล็กปากไม่ขีดนะครับ ตัวหนังสือยังไม่ขยื่น ตัวหนังสือจะเป็นแท่งเลยพี่น้อง จะเป็นแท่งคมเลย23 คย 12นะครับ จะเป็นแท่งคม นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงยันแถวล่างเนี่ยนะครับ จะผิวจะเป็นย่นๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นย่นนะครับ ผิวย่นเหมือนหนังช้างนะครับนี่ครับ เกิดจากการรีดโลหะพี่น้องนะครับเห็นจะเป็นย่นลักษณะอย่างนี้นะ หน้าตรงเล็ก คงเคจะเจอนะครับ เส้นเนี่ยครับ เส้นสายผิวตึงจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับนี่ครับผ่าพอพานผ่ายอยักษ์นะครับ วิ่งลงมานะขอบนี่ครับคมตั้งปิ้นอย่างนี้เลยนะขอบคมตั้งปิ้นนะครับ ถ้าเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้ หูเจาะสวยงาม นะครับ หูเจาะสวยงาม นะครับ <coughs> ยันตัวแรกจะเป็นนะครับ เหมือนกงจักรนะครับ ผิวตึง นะครับ <coughs> นี้ด้านหลัง ขอบข้างนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ฝั่งขวาพี่น้อง การตัดสวยงามมากนะครับ เหรียญรุ่นหน้าตรงเล็กนะครับ ขอบข้างครับ ขอบข้าง <coughs> ด้านขวาของเหรียญ เป็นรอยฟันเฟืองนะครับ รอยฟันเฟืองครับ นี่ครับ บริเวณนะครับ9 นาฬิกาขึ้นมาเนี่ย9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาจะเป็นรอยฟันเฟืองนะครับนี่ครับฟันเฟืองจะเป็นคู่เลย ขอบข้าง อันนี้ขอบขวา <coughs> นี่ขอบซ้าย ขอบซ้ายก็ขอบตัดคล้ายๆกับคงเคเลยพี่น้อง ด้านซ้ายนี่นะ ด้านซ้ายขอบเหรียญนี่นะ ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นนี่ครับ ตรง3 นาฬิกาตรงนี้ อ่ะนะครับ อันนี้คือบล็อกสลาหน้าตรงเล็กปากไม่ขีด <coughs> นะครับ พี่น้องจำเลยนะครับนี่ครับนี่ปากไม่ขีดนะครับ ก็ฝากติดตามครับผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงพ่อผางนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีดูนะครับเหรียญหลวงพ่อผางแต่ละรุ่นนะครับ เพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อผางนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ